อาจะหนูวันนี้เจ๊จะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยคลิปแอนเน็ตคลิปนี้ โดยเกมนี้เปิดมาก็ไม่มีอะไรมากจนกระทั่งนาทีที่ สิบสอง กว่าที่เจ๊สามารถไป last เอา Dark Slayer ของเขามาได้ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ฟินเวอร์เลยอะหนู เพราะว่าเราก็เกมตามอะเนาะอยากจะได้ object เพื่อเพิ่มเงินให้ทีมเหมือนกันแต่ด้วย Dark ตัวนั้นทีมพวกเจ๊จึงสามารถยื้อมาได้จนถึงนาทีที่ God Slayer เกิด โดยระหว่างที่เพื่อนเอา God เจ๊ก็ไปโซนให้พอเห็นเวเรจะวิ่งมาก็เลยกาง ulti กั้นเอาไว้สุดท้ายพวกเราก็เลยได้ God Slayer นั้นนนจ้าได้ตามประสงค์แล้วจะอยู่ทำไมพวกเจ๊ก็ชิ่งเลยเพราะว่าอย่างไรก็ตาม God ตัวนั้นก็ไม่ได้ทำอะไรให้มากมายนะแอมดีไม่ดีดันเกิด fight ตรงนี้ขึ้นจึงบอกตามตรงว่ามันไม่ควรเกิดขึ้นเลย คือตรงนี้เนี่ยเพนเข้าไปบวกแล้วเจ๊เองก็เป็นห่วงเพนก็เลยจะเข้าไปช่วยทำให้ฮายาเตะที่ควรจะหนีพ้นไปแล้วเนี่ยกลับมาจะช่วยเหมือนกันสุดท้ายโดนเวเรสเกี่ยวขิดไปแล้วถามว่าเจ๊หนีพ้นไหมก็ไม่พ้นนะสิเวเรสแม่งอย่างโหด และแล้วเกมก็พลิกจะหนู จากที่เมื่อครู่ได้ God Slayer กำลังเป็นฝ่ายบุกเขาตอนนี้กลับน่าเศร้าเหลือแค่กาลีปกป้องบ้านของเราเอาไว้ ซึ่งแบบนาทีนี้เจ๊โคตรลุ้นเลยเว้ยเลยพิมพ์เชียร์ให้กาลีเนี่ยเอา ulti เคลียร์ creep ก็พอ ในท้ายที่สุดพวกเจ๊ก็ยังคงมีบุญ เพราะในระหว่างที่พวกเขาด่าหน้าไถ่ป้อมกลางกันเข้ามาทีมพวกเจ๊ก็เกิดพอดี เฮ้ยแบบนี้ก็พอได้หายใจหายคอต่อหน่อยอะเนาะหนู แล้วบังเอิญบังเอิญเป็นนาทีที่ God Slayer อีกตัวเกิดซะแล้ว พวกเราก็เลยรีบด่าหน้ากันเข้ามาโซนพื้นที่ตรงนี้ โดยป่าทีมเจ๊ยังตัดสินใจที่จะไม่เปิด God Slayer นั้น แล้วในที่สุดก็เกิด fight ตรงนี้ขึ้นเพราะเพนเนี่ย warp เข้าไป แล้วพอมีคนเปิดก็เลยมีเพื่อนตามถูกไหม ซึ่งก็ดูเหมือนนี่จะเป็นการ trade ที่ค่อนข้างคุ้มนะเพราะทางนู้นตายไปถึงสี่ในขณะที่ทีมเจ๊เหลืออีกตั้งสามเอ๊แบบนี้ God Slayer ก็หวานหมูนะสิแต่ว่าก่อนจะไปเอา God Slayer ด้วยความที่ creep ด้านล่างกำลังเข้าประชิดป้อม carry ทีมเจ๊ก็เลยต้องแยกลงไปทำเลน ส่วนของกาลีนั้นถ้าเมื่อครู่ทุกคนสังเกตที่ minimap จะเห็นว่ากาลีน่ะไม่ยอมถอยคนเดียว สุดท้ายนางก็เลยโดนเวเรสล้วงตายไป และใช่แล้วจะหนูนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของความหัวจะปวดของแมตช์นี้ นั่นคือการที่เพนพิมพ์ด่า mage ไปว่า mage เออจัดอีกทั้งยังบ่นว่าเสีย Dark อีก ทีนี้กาลีก็เลยพิมพ์ตอบกลับมาว่างั้นกูปล่อยนะ แถมยังบอกอีกว่าเดี๋ยวกูจะโยน โอ้ดูสิจ้าพวกนางสองคนเถียงกันตอนนี้เพื่อนกำลังจะเป็นจะตายแย่ง God Slayer อย่างดีนะที่ทีมพวกเจ๊เนี่ยก็แย่ง God Slayer มาได้ เป็นไงล่ะเพนยังไม่ทันเสีย Dark นะเว้ยไอ้ God แบบนี้เจ๊ก็เลยเรียกทุกคนว่ามารวมกันเลย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือการที่กาลีพิมพ์กลับมาว่าจะโยน หลังจากนั้นกาลีก็คอยเฝ้าอยู่ที่ป้อมก็ยังดีนะที่ใจดีลงไปช่วยเคลียร์ creep wave ล่างให้ด้วยความที่พวกเราเดินมาก่อนที่ God Slayer จะเดินออกมาอีก สุดท้ายพวกเราก็เลยมายื้อยุดกันอยู่ตรงนี้แล้วกาลีก็เลยพิมพ์ไปบอกฝั่งตรงข้ามว่าจะโยนเพนเลยพิมพ์กลับมาว่าจะเลินหน่อยว่ากาลีตอบกลับว่าปากหมาเองดูเพนเรียกไอเอ๋อขี้แงนู่นนี่นั่นก็คือหลังจากนั้นสองคนนั้นเขาก็เถียงกันไปเถียงกันมา และจุดนี้ก็คือเจ๊ตุยแล้วนะจ๊ะกลิ่นตุ่ๆของการที่เกมจะพลิกมันลอยมาเต็มๆเจ๊ก็เลยทนไม่ไหวแล้วโว้ยพิมพ์ด่าไปเลยทั้งคู่เริ่มจากการบอกกาลีว่าเพนด่าคนอื่นทำไมต้องทำทั้งทีมส่วนนางเพนเองถ้าปากไม่ดีเนี่ยก็เงียบไปบ้างแล้วก็โชคดีมากเลยจะหนูที่ทีมของเจ๊เนี่ยโอ้โหมีสปริตทันทีที่เพนยอมรับผิดกาลีก็เลิกโยนและแน่นอนจ้าร่วมแรงร่วมใจกันขนาดนี้ God Slayer ตัวนี้จะหนีไปไหนยิ่งทางนู้นป้อมแตกสามทางแล้วด้วยท้ายพวกเจ๊ก็ได้ God Slayer ตัวนี้ แต่เกมมันไม่ได้จบง่ายๆจ้ะหนู ไปมามาไงกลายเป็นว่าเหลือแค่กาลีกับเจ๊เท่านั้นละวะโอ้ยังดีนะจ๊ะที่มี God Slayer อีกหนึ่งตัว เป็นตัวแม่จากแคร์เพื่อเวเรสก็เลยกะจะเข้ามาเกี่ยวพวกเจ๊แต่ก็กลายเป็นว่าถูกกาลีปิดไป เจ๊เองพอ ulti หมดปุ๊บก็รีบชิ่งออกมาก่อนก่อนที่จะเดินกลับไปอยู่กับกาลี จากนั้นเจ๊ก็มาช่วยเคลียร์ creep ตรงนี้เพื่อให้ wave ของ Dark Slayer กับหมาม่วงเนี่ยมันดันเข้าป้อมใหญ่ได้ แล้วในจังหวะนี้เองจ้ากาลีที่อยู่ด้านหลังอยู่ดีๆก็ถูกคิวเล่น warp เข้ามาฟริ้งปิดคิวไปแบบสวยๆ เองทีแรกก็เป๋กำลังจะมาตีคิวเล่นแต่พอเรือไปเห็น God Slayer กำลังตีป้อมในความมุ่งมั่นก็รีบมาช่วยเติม damage และแน่นอนเหลือแค่อลิสปกป้องแบบนี้จะเหลือแล้วก็ไม่เหลือนะสิแล้วหลังจากที่สู้ชีวิตมานานทีมของพวกเจ๊ก็สามารถขึ้นบ้านใหญ่กับพวกเขาได้แล้วก็เป็นฝ่าย victory ไปในที่สุดจ้ะหนูและนี่ก็คือแมตช์ส่งท้ายปีเก่าซึ่งอันที่จริงเจ๊ควรจะลงคลิปนี้เมื่อวานนี้แต่ด้วยความที่คิดว่าเออหยุดสักวันละกันวะเจ๊ก็เลยไม่ได้ลงคลิป แล้วก็ไป stream countdown แทน ดังนั้นก็ bye bye ปีเก่าสวัสดีปีใหม่นะทุกคนขอให้มีความสุขตลอดปีโชคดีตลอดไปเออที่สำคัญก็คือ อยู่ด้วยกันกับเจ๊ไปนานๆเลยนะ เจ๊รักทุกคนจ้าจุ๊บจุ๊บ